รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดยร้านอาหาร Why Here Bar and Bistro Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา สตูดิโอถ่ายโฆษณาภาพยนตร์และจัดอีเวนต์
ชอบมาก
ดูนางจูงมือดิ
จะรักอันนี้
ดูดิเป็นที่มาของคำว่าชะนีของจริงกันนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ไม่ต้องกลัว เอ๊ะ
ก็คนมันกลัวจะไม่ให้กลัวได้ยังไง
ไปเล่น
ไปอย่าไปยุ่งกับฉัน
สนุกมาก
เรียกได้เลยเหรอป๋า
เรียกได้เลยครับช้างช้างช้าง
โอ้
อร่อยมาก
อร่อย
โอ๊ยตามมาทำไมไอ้ผู้ชายบ้า
หยุดนะ
เออตามมาอยู่นั่นแหละ
ฉันบอกว่าอย่ามายุ่งวุ่นวายกับเราสองคน
I'm sorry I cannot go anywhere.
ตามจีบพวกเราอยู่นั่นแหละเนอะ
นิวเราสวยมากจริงๆสวยจนไอ้หลังคนนี้ไม่ยอมจากเราไปไหนเรายังอยู่กับลิกเตอร์ค่ะ
เรารู้ไหมว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตัวนี้อยู่หัวหินใช่ไหม
ใช่
ที่อะไรครับที่นี่
ที่นี่ก็คือสถานีรถไฟหัวหินนั่นเองค่ะ
เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยว เมื่อมาเที่ยวที่นี่ เราต้องเช็คอิน นั่นก็คือ สถานีรถไฟหัวหินนั่นเอง เอกลักษณ์ของสถานีรถไฟแห่งนี้ก็คือ พระพลา พระมงกุฎเกล้าที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง สวยงามมากจริงๆ ว่าแต่พาวิกเตอร์มาเที่ยวหัวหินเนี่ย จะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
แต่ท่านผู้ชมคะหัวหินไม่ได้มีแต่ทะเล เรายังมีเกย์ที่หล่อด้วยอีกหลายคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนพร้อมไหม
พร้อมพร้อมไหม
พร้อม Yes!
พร้อมแล้ว Let's go
จากแลนด์มาร์คของหัวหิน สาวๆ ก็พาวิกเตอร์เดินทางไปเที่ยวกันที่ หัวหินซาฟารีแอดเวนเจอร์พาร์ค เขาว่ากันว่าที่นี่มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นให้อาหารสัตว์ ถ่ายรูปคู่กับสิงโตอย่างใกล้ชิด แล้วยังมีการแสดงที่น่าสนใจอีกเพียบเลย จะถูกใจฝอของเราไหมเนี่ย ไปชมกันเลยจ้า
ก็เลยเดินไปเลยเดินไปเลยแล้วกัน
ยังไงใจเย็น
มันอยู่ในโรงป่าดงพงไพร
เออ และตอนนี้นะเราก็พาวิกเตอร์นะคะมาอยู่ที่หัวหินซาฟารี
Safari Hua Hin Adventure Park.
ย่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปดู ถ่ายรูปกับไลเกอร์
ไป
แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยเราสามารถเข้าใกล้ชิดสัตว์ได้เลยก็คือขึ้นคล่อมหยอกเอิญ
ใช่
So we can go hug the tigers and lions. We can hug them and touch them.
Yeah
จริง
Let's go, please.
เออ
ก็ทำเหมือนก็ทุกอย่างตรงนี้เป็นแบบครอบครัวเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันไงวิกเตอร์
ใช
ไปไหม
่ไปดิไปดิไป
จริงไปสิ ไม่ใช่
Let's go. ไปเลย
หัวหินซาฟารีแอดเวนเจอร์พาร์คเป็นสถานที่ที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ เขาออกแบบพื้นที่ให้มีบรรยากาศคล้ายกับว่าอยู่กลางทุ่งซาฟารีของทวีปแอฟริกา และไฮไลท์ที่เราจะพาไปที่แรก นั่นก็คือ หัวหินไทเกอร์เวิลด์ ซึ่งในโซนนี้จะได้ชื่นชมและสัมผัสความน่ารักของเหล่าเสือ สิงโต และไลเกอร์ ถึงข้างในกรงกันเลยทีเดียว
มึงเสือ
สองกองครัว ครัวแล้ว
สิงโต relax แต่พวกเราอะไม่ relax
Their heart goes so fast, like
พี่คะไม่ต้องปิดก็ได้ค่ะ
หัวใจไปเร็วมากเลย
ต้องปิดด้วยนะคะอันนี้คือน้องน้องมีชื่อไหมคะ
No safari อ่ะ
น้องอะไรนะคะ
ปองเร็วดิมึงอยากนี่ดิมึงอยากดิ
ไม่เป็นไรเนาะ น้องตอบมาไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
ผมมาแล้วครับพี่ครับ
เนี้ย
ทำไมอยู่เร็วมากอ่ะตอนนี้อ่ะ
คือเข้าใจไหมว่าน้องอ่ะก็เหมือนแมวแมวยังกัดเราเลยนี่สิงโตนี่เสือนะคะ
ในหัวหินซาฟารีแห่งนี้ก็ยังมีสัตว์อีกมากมายให้แวะเล่น
Hello, how are you, my brother?
แวะ ถ่ายรูปกันระหว่างทางด้วย
Hey, how are you, brother?
น่ารักเลยดิ
น่ารักค่ะกับผู้ชายละไปกับเขาฉันน่ะตีตัวออกห่างเลย
ดูดิดูนางจุงมือดิดูนางจุงมือดิ
จะรักเตงเตงไปกับมันเลยนะอันนี้
ดูดิ เป็นที่มาของคำว่าชะนีของจริงกันเนี้ย
เรียกได้ว่าใกล้ชิดแบบสุดๆ ส่วนการแสดงสัตว์ของที่นี่ขึ้นชื่อมากเลยทีเดียว
See Mr. Button putting water on the ground.
อย่างเช่น การแสดงที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้
Oh, wow, Mr.
Oh, mama, mama.
หัวหินซาฟารีก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะกับการท่องเที่ยว เหมาะกับทุกเพศทุกวัย มาเป็นก๊วนเฮฮาหรือจะมาเป็นครอบครัว ก็มีกิจกรรมสนุกๆให้ทำตลอดทั้งวันเลย และไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยนะ เพราะเขามีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิด
มาสิ หลาน
ปลามาเลย
ปล่อยมาบ้างลูก ปล่อยมาบ้าง
Come here baby
เป็นไงบ้างวิกเตอร์วันนี้มาเที่ยวสนุกไหม
Yeah สนุกมาก
หัวหินนะไม่ได้มีกิจกรรมเพียงเท่านี้นะนอกจากหัวหินซาฟารีแล้วอะก็ยังมีที่อีกที่หนึ่งที่แบบว่า ไม่ต้องไปไกลมาก
ใช่
ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ลำปางอยู่หัวหินเราก็มี
เออ อ๋อ แต่ว่าเราจะไปที่ไหน
ยังไม่บอกจ้า
ไปกันต่อเลยจ้า
Let's go
Let's go
แล้วถ้ากระเทยกรี๊ดแบบว้าย
อันนี้ไม่เป็นไรฮะช้างชอบ
ต้องระวังนะ
เรียกได้เลยเหรอป๋า
เรียกได้เลยครับช้างช้างช้าง
ภรรยาเจอกันนะภรรยาปิงปองเจอกันนะ
บายบุย
ชอบมาก